ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ จะพามาดูสมาชิกใหม่ของสวนนะครับ ก็เป็นนกชนิดหนึ่งนะครับ อยู่บนนู้นแหละคาคบต้นไม้ใหญ่นะครับ ก็เห็นเข้ามาสักอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ก็พยายามจะถ่ายภาพหลายครั้งก็ทันบ้างไม่ทันบ้าง แต่ว่าคลิปนี้เมื่อกี้นี้เห็นเขาบินมาแล้วนะครับ มาจับอยู่บนนั่นแหละ ต้นไม้นั่นแหละ เดี๋ยวผมจะพยายามจับภาพให้ดูนะครับ อันนี้ผมว่ามันก็เป็นผลพวงจากการที่เราสร้างป่าสร้างสภาพแวดล้อมเนาะขึ้นมา มีต้นมงต้นไม้มีความร่มรื่นนะครับ มันก็เริ่มจะมีนี่นี่นี่มันล่อนขึ้นมานี่ เดี๋ยวผมซูมให้ดู เดี๋ยวค่อยมาพูดคุยกันนะครับรายละเอียด ไปจับกิ่งไหนแล้วเนี่ย อ่า นี่นะครับ อยู่กลางเฟรมเลยนะครับ เป็นเหยี่ยวชนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยเขากำลังกินหนอนนะครับ อ่า กล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ แต่ว่าตาผมนี่เห็นเลย เขามากินหนอนผีเสื้อนี่แหละ อ่า ล่อนไปจับอีกต้นหนึ่งละ <coughs> เป็นเหยี่ยวนะครับ โดยปกติเหยี่ยวนี้ก็จะมีแวะเวียนมาเรื่อยๆนะครับ ที่สวนผมนะครับ ก็ยิ่งตอนที่ อ่า ไก่เนาะ ฟักไข่เป็นลูกเจี๊ยบเนี่ย ก็จะมี <laughs> น้องเหยี่ยวเนี่ยเข้ามาแวะเวียนมาโฉบ โฉบเอาลูกไก่ไปกินบ้าง ก็ถือว่าเป็นธรรมดาของธรรมชาติเนาะ แต่ว่าคำ คำว่าแหล่งอาหารของเขาเนี่ยมันมีมากกว่าคำว่าลูกไก่นะครับ อย่างที่ผมเห็นในภาพเมื่อกี้นะครับ อ่า ผมเห็นจากดวงตาผมเนี่ยในกล้องอาจจะไม่เห็นชัดนะครับ ตัวบุ้งเนี่ยหนอนผีเสื้อเนี่ยอยู่ที่ปากของเขาเลยนะครับ คือต้นไม้ต้นข้างบนนี้เป็นต้นสแกนานะครับ ต้นสแกนาก็อย่างที่ผมเคยลงคลิปไปให้ดูนะครับ ว่ามันจะดึงดูดนกหลายชนิดเข้ามานะครับ เป็นนกที่กินแมลงเนาะ เพราะว่ามันจะมีหนอนบุ้งหนอนผีเสื้อนี่เยอะมาก เพราะว่าใบของเขานี่เป็นแหล่งอาหารของหนอนผีเสื้อนะครับ ไอ้นกตัวเหยี่ยวนี่ก็เหมือนกัน ก็เข้ามาเหมือนนกชนิดอื่นนะครับ เข้ามากินหนอน แต่หนอนผีเสื้อนี่ก็ไม่ใช่เพียงชนิดเดียวที่จะเป็นอาหารของเขานะครับ อาหารของพวกนี้ยังมีอีกหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนู อ่า ไม่ว่าจะเป็นตะขาบอย่างนี้นะครับ อ่า กิ้งก่า โอ้ หลากหลายอย่างมากนะครับ ที่เป็น ที่เป็น อาหารของพวกเหยี่ยวนะครับ อ่า อาจจะเป็นงูพิษ อ่า งูมีพิษ งูไม่มีพิษตัวเล็กๆ อย่างนี้ก็เคยเห็นนะครับ เคยเห็นเหยี่ยวพวกนี้เนาะ จับขึ้นไปกินบนต้นไม้เนาะ ก็ใครอยากมี ธรรมชาติที่กลับมาอุดมสมบูรณ์เนาะ มีระบบนิเวศฟื้นฟูอย่างนี้ก็ ต้นไม้นะครับ ก็ช่วยได้ ก็อย่างที่ผมเคยพูดไปในหลายหลายๆคลิปนะครับ เมื่อเราปลูกต้นไม้ไปเนี่ย มันก็จะกลายเป็นที่อยู่อาศัย อ่า เมื่อสภาพแวดล้อมร่มรื่นนะครับ ก็จะเป็นที่อยู่อาศัยให้นก หลายๆอย่างรวมทั้งสัตว์ป่าหลายๆอย่างนะครับ แต่การปลูกต้นไม้เชิงเดี่ยวเพียงชนิดเดียวก็อาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่ ก็ควรจะมีทั้งต้นไม้ให้หลากหลายชนิดเนาะ มีทั้งไม้ผลไม้ อ่า ก็จะเป็นแหล่งอาหารของสัตว์ป่า ก็จะชักจูงให้เขาเข้ามา เมื่อมีแหล่งอาหารนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่นะครับ เพิ่มมา ควรจะมีแหล่งน้ำนะครับ แหล่งน้ำนี่ ถือเป็น แรงดึงดูด ชักจูงให้สัตว์แทบทุกชนิดนะครับ เข้ามา แหล่งน้ำ แหล่งอาหาร แล้วก็ที่อยู่อาศัยเนาะ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างก็ นี่แหละ เป็นความหมายของคำว่าป่านะครับ ป่ามีความหมายมากกว่าคำว่าต้นไม้เพียงชนิดเดียวนะครับ มีความหลากหลายของระบบนิเวศหลากหลายเนาะ มีพืชหลากหลายชนิด มีต้นไม้หลากหลายชนิด อ่ะ คลิปนี้ก็คงเห็นแค่แวบๆอะเนาะ เขายังอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูอีกสักสักรอบหน่อย อ้อ บินไปนู่นแล้วนะครับ นู่นล่อนออกไปแล้ว อ่ะ คลิปนี้ก็คงจบประมาณนี้นะครับ มาพูดจา เหตุผล ให้ฟังว่าทำไมนกมันถึงเข้ามาเนาะ ทำไมนกเหยี่ยวถึงเข้ามาที่นี่ อ่า ไม่ใช่แค่มาจับลูกไก่กิน <laughs> ก็มากินนงกินหนอนด้วย เพราะว่าเขามีแหล่งอาหารเนาะ จากต้นไม้พวกนี้นะครับ อ่ะ ใครที่กำลังปลูกต้นไม้นะครับ ก็ขอให้ต้นไม้เติบโตเร็วๆ ไม่นานวันนะครับ เมื่อต้นไม้เราเติบโตสภาพ อ่า แวดล้อมเริ่มอุดมสมบูรณ์ ระบบนิเวศเริ่มกลับมา มันก็จะมี สัตว์ป่าต่างๆ กลับมาอยู่อาศัยเองนะครับ